ท็อป ไทด์ถือพวงมาลัยกราบคุณแม่ปรางทิพย์เนื่องในวันเกิด ท็อป บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ไทด์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ถือพวงมาลัยกราบคุณแม่ปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 59 ปี ด้านชาวเน็ตแห่ร่วมอวยพรวันเกิดเพียบ ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคู่แฝดจิตอาสา ท็อป บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์และไทด์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ที่เราจะเห็นว่าทั้งคู่มักจะควงกันออกไปช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานาน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคู่พี่น้องจิตอาสาที่มีประชาชนรักเป็นอย่างมาก และไม่เพียงแต่ช่วยเหลือให้กับประชาชน แต่ทางด้านท็อป ไทด์ก็ยังช่วยดูแลคุณแม่ปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์วัย 85 ปีกันอย่างดีเลยทีเดียว และมักจะออกมาโพสต์รูปภาพความอบอุ่นกันอยู่บ่อยๆ และเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของท็อป ไทด์คู่แฝดจิตอาสาอายุ 59 ปี ซึ่งงานนี้ทางด้านท็อป ไทด์เลยถือโอกาสนำพวงมาลัยเข้ากราบไหว้ขอพรกับคุณแม่ปรางทิพย์ผู้ให้กำเนิดเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านแฟนคลับแห่เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดคู่แฝดอย่างท็อป ไทด์กันอย่างมากมาย พร้อมกับชื่นชมการทำความดีเพื่อสังคมไทยมาเป็นระยะเวลานาน